สิบไม่ขาด พอเพียงเลี้ยงชีพได้
เออพวกเธอจะไปไหนกันต่อเนี่ย
พวกเขาจะขึ้นห้องนะเราไปไหนกันต่อเหรอ
อ๋อเขาว่าจะไปฝากเงินที่ธนาคารโรงเรียน
งั้นพาเขาไปซื้อขนมก่อนดีเขาอยากกินขนมว่ะ ซื้อของด้วยเขาอยากซื้อของขึ้นไปกินบนห้องโอเคนะ เจอกันบนห้องนะบ๊ายบาย งั้นเดี๋ยวรอเขาซื้อขนมแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขามา ได้แล้วแก เดี๋ยวเขาซื้อขนมกันอีกก่อนนะแก ได้แล้วแกขนมเต็มเลย เดี๋ยวแก เพราะว่าผลไม้เขายังไม่พออ่ะไปซื้ออีกหน่อยนะปะ เอามะม่วงเป็นสองก็ได้ ปะพอแล้วแหละ ซื้อเยอะแล้วน่าจะอิ่มแล้วแหละปะ แกเขารอข้างนอกนะเพราะว่า ของเขามันเยอะอะเอาเข้าไปเดี๋ยวอาจารย์จะดุแกรีบไปทำรีบออกมานะ ปะ แกเขาอิ่มแล้วอ่ะเขากินไม่หมดอ่ะซื้อมาเยอะ ทำไมไม่มีตังค์วะ เราจะกลับบ้านยังไงเนี่ย เพื่อนอยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอแล้ว แก เขาไม่มีตังค์กลับบ้านอ่ะตังค์ในกระเป๋าอ่ะหายไปหมดเลยอ่ะ
แกเอาตังค์ไปทำอะไร
อ๋อสงสัยเมื่อตอนเที่ยงน่ะที่เขาซื้อของไปเยอะน่ะเขาไม่ได้ดูอ่ะซื้อจนตังค์หมดเลยอ่ะ
เออทำไมไม่รู้จักประหยัดทำไมใช้ตังค์ฟุ่มเฟือย
ทำไงดีเขาไม่มีตังค์กลับบ้านแล้วแก
ทีหลังอ่ะรู้จักประหยัด เก็บตังค์ไว้เผื่อฉุกเฉินบ้าง ถ้ากลัวเก็บไม่อยู่นะก็มาฝากธนาคารกับพวกฉันก็ได้วันละสิบบาทยี่สิบบาท แล้วค่ารถแกเท่าไหร่
ยี่สิบบาทแก ขอบใจนะเดี๋ยวเขาจะคืนนะเดี๋ยววันหลังเขาจะคืนนะ ขอบคุณมากบ๊ายบาย
นะครับให้กำลังใจกับพี่ม หกนะครับตอนนี้ทางคณะดำเนินการแจ้งนะครับ
ลินลินมิว วันนี้เราไปฝากตังค์ด้วยดิ
ร้อย ใน โครงการในขอนแก่นนะครับหนึ่งในร้อยนั้นก็มีหาดนครของพวกเราติดไปด้วย ลำดับที่ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ
แก เขารู้สึกดีมากเลยอ่ะที่เขามาฝากตังค์เขาจะได้มีตังค์เก็บแล้วดีใจมากเลย
ครับประชาสัมพันธ์จาก
ดีจริงวันนี้คิดยังไงถึงมาฝากตังค์กับพวกเขาอ่ะ เออใช่ปกติแกใช้ตังค์อย่างฟุ่มเฟือยนี่
ก็เขาก็อยากมีเงินออมอ่ะจะได้มีเงินใช้ในเวลาที่จำเป็นไงเหมือนเมื่อวานเนี่ยที่เขาอ่ะ ซื้อของจนไม่รู้ไม่ดูตังค์ตัวเองในกระเป๋าอ่ะจนไม่มีตังค์กลับบ้านเขาก็อยากที่จะประหยัดตังค์บ้างเออแล้วเมื่อเมื่อวานนะเขาดูวิดีโอตัวหนึ่งอ่ะ เออเขาดูแล้วอ่ะยิ่งทำให้เขาอ่ะอยากประหยัดตังค์มากขึ้นเนี่ยดูดิ
การเงินที่เหมือน การออมที่แตกต่าง ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีสองครอบครัวที่เป็นเพื่อนบ้านกัน มีรั้วบ้านติดกัน และหัวหน้าครอบครัวก็มีอาชีพที่เหมือนกัน คืออาชีพวิศวกร ดังนั้นการเงินหรือรายรับของสองครอบครัวนี้ไม่ต่างกันเลย จะว่าได้ว่าสองครอบครัวนี้มีอะไรที่เหมือนกันเกือบทุกอย่าง ยกเว้นเงินเก็บ ครอบครัวของวิทวัฒน์เป็นครอบครัวที่รู้จักการออม เขาจะออมเงินทุกๆเดือน และวิทวัฒน์ก็จะออมเงินให้ลูกชายและลูกสาว ตั้งแต่ทั้งคู่อยู่ในท้องของนุชฤดี วันละหนึ่งร้อยบาท และออมอย่างนี้เรื่อยๆ จนลูกชายและลูกสาวมีอายุได้สิบขวบ แต่ได้ลดจำนวนเงินเก็บลงจากวันละหนึ่งร้อยบาท เหลือเพียงแค่วันละสิบบาท จนกระทั่งทั้งสองคน เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จึงเปลี่ยนจากการออมวันละสิบบาทเป็นวันละห้าสิบบาท เมื่อทั้งสองคนเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาก็สอบเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยของรัฐบาล ใหญ่สอบเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรัฐบาลอันดับหนึ่งของประเทศ ส่วนเล็กได้สอบเข้าชิงทุนได้เรียนต่อในคณะแพทยศึกษา การเรียนของทั้งสองจึงไม่ค่อยได้รบกวนเงินค่าใช้จ่ายของทางบ้านมากมายนัก และเพิ่มการออมขึ้นกลายเป็นวันละหนึ่งร้อยบาท ทั้งสองใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด และได้มีรายรับจากการทำงานพาร์ทไทม์จากร้านขายหนังสือ และร้านอาหารญี่ปุ่นอีกด้วย ทั้งคู่ไม่ซื้อของใช้ที่ไม่จำเป็น เช่น โทรศัพท์ รถยนต์ สิ่งของเหล่านี้เป็นสิ่งของที่ไม่จำเป็นมากมายเท่าใดนัก เพราะพวกเขาคิดว่าการใช้รถเป็นการเพิ่มรายจ่ายให้แก่ตนเอง และหันมาใช้รถเมล์ประจำทางสาธารณะ ส่วนโทรศัพท์ก็ใช้แค่เพียงรุ่นที่สามารถโทรเข้าและโทรออกได้ เมื่อใหญ่เรียนจบคณะวิศวกรรมศาสตร์ จึงได้เข้าทำงานในบริษัทของพ่อ เขาจัดการกับเงินเดือน โดยแบ่งเงินเดือนเป็นสัดส่วน คือแบ่งเก็บสามส่วน ใช้เจ็ดส่วน ในปัจจุบันใหญ่อายุ ยี่สิบแปด ปี สามารถมีเงินเก็บได้ถึง หนึ่ง ล้านกว่าบาท ส่วนผู้เป็นพ่อก็วางแผนเกษียณอายุการทำงานเมื่อมีอายุถึง ห้าสิบห้า ปี และเงินเก็บจากการออมของครอบครัวนี้ก็มีเพียงพอสำหรับการใช้จ่ายในอนาคต ส่วนครอบครัวของประวิตรไม่เคยปลูกฝังลูกถึงเรื่องการออม อยากได้อะไรก็ตัดสินใจซื้อในทันที และไม่มีการคำนวณรายรับรายจ่ายของแต่ละเดือนอีกด้วย รายรับของครอบครัวประวิตรจะมีเพียงแค่ประวิตรเท่านั้นที่มีรายรับในแต่ละเดือน นอกจากนั้นสมาชิกในครอบครัวคือส่วนของรายจ่ายทั้งหมด ทั้งลูกสาวและลูกชายของประวิตรเรียนมหาวิทยาลัยของเอกชน และการใช้จ่ายของลูกทั้งสองก็เกินรายรับของผู้เป็นพ่ออย่างมาก ส่วนลูกชายที่เรียนจบมาเกือบหนึ่งปี ก็ไม่คิดที่จะออกไปทำงาน มีแต่เที่ยวเล่นและใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยไปวันๆ ลูกสาวก็เช่นกัน มีงานทำแต่เงินเดือนติดลบทุกเดือน ใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่าย เพื่อซื้อของที่ตนเองอยากได้อยู่บ่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป ประวิตรก็ถึงวัยที่จะต้องเกษียณ แต่ประวิตรก็ไม่มีเงินเก็บเพียงพอที่จะใช้ชีวิตหลังจากปลดเกษียณ เขาจึงต้องอยู่ทำงานไปตลอดชีวิต ส่วนวิทยวัฒน์เกษียณอายุตั้งแต่ ห้าสิบห้า ปี เขาวางแผนไว้ และก็เอาเวลาที่เหลือไปทำบุญ ใช้ชีวิตอย่างสบาย ต่างจากประวิตรทำงานจนอายุ หกสิบ และเมื่อแก่ตัวลงก็มีโรคภัยต่างๆเข้ามาเยือน และเป็นสาเหตุให้ประวิตรต้องทำงานต่อไปไม่ได้ ลูกๆก็ไปสร้างหนี้เพิ่มขึ้น และในที่สุดก็โดนยึดทุกอย่างไป
เออ ก็จริงแหละ ขนาดพวกเราดูนะ พวกเรายังรู้สึกอยากออมมากยิ่งขึ้นเลย
ต่อไปนี้เขาจะรู้จักใช้ตังค์และรู้จักคุณค่ามากกว่านี้นะ และเขาอ่ะก็ขอขอบคุณด้วยที่ทำให้เขาเข้าใจเกี่ยวกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง และที่สำคัญเขาก็ขอขอบใจพวกแกด้วยที่แนะนำให้เขารู้จักประหยัดตังค์ ขอบใจมากๆเลยนะ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ